เอาละครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในแผนของการเล่นแผนหน้าคู่นะครับผมแล้วก็จะอธิบายในผมในส่วนของตัวโค้ชนะครับว่าเล่นยังไงจะสรุปให้เลยแบบละเอียดนะครับผมโดย คนที่จะมาสรุปก็จะเป็นในส่วนของ You Keep Up นะครับผมจากช่อง You Keep Up นั่นเองก็คือ a t t a นะครับมาดูกันเลยว่า a t t a จะสรุปประมาณไหนนะครับในส่วนของการใช้โค้ชคนนี้นะครับ ใครอยากลองใช้อยากลองจัดมาจัดดูตามแอตตาได้เลยนะครับมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยผมวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับที่มีคนถามมาว่าทำไมพี่ถึงใช้แผนนี้นะครับแล้วก็นักเตะชุดนี้นะครับผมแล้วมันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างในแต่ละตำแหน่งในแต่ละตัวนะครับในนักเตะ ชุดนี้นะครับทีมนี้ เดี๋ยวผมจะบอกเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับที่ผมใช้แผนนี้เพราะอะไรแล้วก็ นักเตะชุดนี้เพราะอะไรนะครับ เรามาดูโค้ชกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมาพูดถึงเรื่องโค้ชก่อนโค้ชผมก็เป็นโทมัสทูเคิลนะครับเป็นโค้ชปารีสนะครับผมก็เป็นสไตล์ เป็นแผน 4-2-2-2 นะครับก็มีหน้าคู่ AMF 2 ตัวแล้วก็กลางรับ 2 ตัว กองหลัง 4 ตัวแล้วก็ประตูนะครับ สไตล์แผนนี้นะครับก็จะเป็น position game นะครับเป็นสไตล์ต่อบอลสั้นนะครับเล่นบอลช้านะครับก็คือแบบไม่ใช่เกมเร็วแบบสวนกลับปุ๊บพับปุ๊บพับนะครับก็จะเป็นสไตล์ต่อบอลเมื่อก่อนผมชอบเล่นเกมสวนกลับแต่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าการต่อบอลนะครับมันทำให้เราเล่นเกมรุกได้ง่ายขึ้นนะครับผม เกมรุกนะครับก็จะเป็นเกมรุกจากตรงกลางนะครับก็เป็นหน้าคู่ก็เลยบุกจากตรงกลางซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนการยืนตำแหน่งก็เป็นการยืนตำแหน่งแบบอิสระนะครับนักเตะก็สามารถวิ่งโผไปโผมาได้นะครับก็ไม่เหมือนกับบางแผนที่มันเป็นการยืนตำแหน่งแบบอะไรอะ ตามเทคนิคนะครับก็มันจะยืนอยู่ตรงนั้นจะไม่ค่อยวิ่งโผจะไม่ค่อยวิ่ง ออกนอกลู่นอกทางมันก็จะไปตามเส้นทางที่เขากำหนดมาให้นะครับ เกมรับก็จะเป็น pressing นะครับก็ทั้ง offensive และ defensive จะเป็นเหมือนกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนอกจากเกมรับจะต่ำลงนะครับก็ทำให้รับดีขึ้นนะครับผม โอเคเราพูดถึงคู่กองหน้าของผมกันก่อนนะครับทำไมถึงชอบใช้ตอเรสนะครับตอเรสเก่งเก่งนะครับ เป็นตัวที่หาช่องดีมากๆนะครับผมแล้วก็ยิงคมด้วย เอาจริงๆถึงไม่มี skill ยิงแต่ก็ยิงคมนะครับสไตล์ของเขานะครับเข้ากับโค้ชได้ดีมากๆนะครับ เล่น position เหมือน บอลสั้นเหมือนเล่นได้ทั้งด้านข้างและตรงกลางเหมือน เกมการยืนตำแหน่งอิสระเหมือนกัน บอลเกมรับ pressing เหมือนกันนะครับ ก็คือมันตรงกับโค้ชเกือบทุกอย่างนะครับแล้วดูการหาช่องอะไรของเขาดีหมดนะครับแล้วก็ยิงคม 99 นะครับเอ็มบัปเป้ตอนนี้ก็ฟอร์มเขากำลังเดือดเลยนะครับก็ฟิตอันนี้ก็สไตล์เดียวกับโค้ชเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเคยอยู่ปารีส โค้ชคนนี้เคยอยู่ปารีสแล้วเอ็มบัปเป้ก็อยู่ปารีสก็คือสไตล์เดียวกันอ่ะก็คือแบบโค้ชมันอ่ะ <laughs> เข้าใจปะนี่ครับผม ก็คู่หน้าผมก็เน้นความเร็วนะครับหาช่องดีอย่างน้อยต้องมีตัวที่หาช่องดีหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะช่วยให้เราเล่นเกมรุกได้ดีขึ้นนะครับ คมพอได้นะครับ สำคัญเลยเกมนี้ถ้ากองหน้าไม่เร็ว แทงยังไงก็ไม่หลุดนะครับโดนเบียดโดนตามทันนะครับแล้วกองหลังแข็งๆนี่กระแทกกระเด็นเลยนะครับผมกองหน้าผมก็เน้นเป็นตัวที่วิ่งเร็วยิงคมแล้วก็มงได้นะแต่ลืมต้องมงได้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายจากพวกแบ็คแล้วก็ MM ผมด้วยมันต้องช่วยกันนะครับมงได้เร็วคมนะครับหาช่องดีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กลางรุกนะครับทำไมถึงใช้เป็น2ตัวนี้พี่ผมชอบใช้2ตัวนี้เป็นเพราะอะไรนะครับ เมสซี่เลยนะครับเมสซี่เป็นตัวที่ผมชอบอยู่แล้วทุกคนก็เห็นอยู่แล้วผมเล่นเมสซี่เป็นยังไงนะครับผมชอบหลอกชอบเลี้ยงนะครับแล้วก็ชอบเอาไปเปิดมงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเมสซี่มันทำได้ดีมากๆนะครับเป็นตัวที่ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งแต่แค่ มันไม่สูงแค่นั้นเองนะครับ คล่องสอง AMF ของผมทั้งสองตัวนี้คือคล่องเพราะอะไรนะครับ ผมจะพยายามเลี้ยง เข้าไปหาจุดโฟกัสที่มันปั่นได้นะครับ เพราะว่า AMF ผมจะเน้นปั่นใช่ไหม ทางซ้ายเล่นเท้าขวาทางขวาเล่นเท้าซ้าย เวลายิงจะยิงเข้ามุมดีนะครับ ก็เมสซี่ตัวนี้ก็เปิดบอลดีด้วยแล้วก็ยิงดีปั่นดีนะครับ โรนัลดินโญ่ก็ปั่นโหดเลยปั่นดีมากยิงก็กลางๆนะครับถ้าไม่เข้ากรอบถ้าเกิดไม่อยู่ใน กรอบเขตโทษก็ไม่ยิงไม่แรงหรอกยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วเปิดบอลเท้าซ้ายก็พอได้นะครับแต่ผมส่วนใหญ่จะเลี้ยงออกไปด้านข้างเสร็จผมจะหยุดแล้วก็ใช้เท้าขวางัดให้ กองหน้าหม่งนะครับมันก็เลยทำให้หม่งดีขึ้นนะครับก็เปิดบอลดีขึ้นไม่ใช่หม่งเปิดบอลดีก็หม่งดีนะครับ เกมรับนะครับเกมรับผมใช้เป็น2ตัวนี้เพราะอะไรนะครับ ผมมีแค่2ตัวเนี้ยแล้วตัวสำรองผมไม่ต้องมีตัวรับเลยนะครับ ผมมีแค่2ตัวนี้ผมตัวสำรองเกมรับผมไม่ต้องใช้เลย เวล่านะครับเป็นสไตล์ box to box เจอหลาดก็ box to box นะครับเพราะอะไรผมชอบใช้กองกลางที่ลุกได้รับได้นะครับแล้วเกมรับ2ตัวนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเกมรับเขาดี ส่วนเจอหลาดนี่เขาจะเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งได้โคตรเป๊ะนะครับเป็นตัวที่แบบ ขึ้นไปลุกก็ได้นะครับพอลุกเสร็จ พอเสียบอลเจอหลาดแม่งวิ่งลงมาก่อนเพื่อนเลยตึ๊ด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 ลงมารอเกมรับ ครบเครื่องนะครับเจอหลาดครบเครื่องมากแล้วก็วิเอล่านะครับ สไตล์เดียวกันแต่วิเอล่าจะเป็นตัวที่เกมรับ โคตรโคตรแบบโคตร god นะครับ ผมชอบวิเอล่าถ้าใครไม่มีวิเอล่าก็เหมือนกับกองหลังกองกลางเหมือนหลวมๆนะความรู้สึกเวลาเราไปเล่นรหัสที่ไม่มีวิเอล่ามันเหมือนความรู้สึกแบบ อะไรวะทำไมกองกลางกูหลวมวะมันเหมือนมันคิดถึงวิเอล่าตลอดเวลานะครับเพราะมันเป็นตัวที่แบบเฮ้ยมันเล่นเกมรับแล้วทำให้เราอุ่นใจขึ้นนะครับหม่งก็ดีนะครับ ส่วน แบ็คของผมทั้งสองข้างนะครับแบ็คผมก็ใช้เป็นอาราบ้านะครับแล้วก็คาฟูเพราะว่าอะไรนะครับผมอยากให้วิงแบ็คผมนะครับเป็นฟูลแบ็คนะครับเพื่อที่จะเติมไปเปิดหม่งได้นะครับแบ็คไม่ควรเก่งแค่เกมรับควรที่จะช่วยเกมรุกได้นะครับ เผื่อเกมไหนเราเจอกลางแน่นๆหลังแน่นๆเราจะทำยังไงได้นะครับในการที่ทำประตูเลี้ยงไปก็ติดแทงไปก็ติด โยนไปก็ไม่ผ่าน นี่ไงแบ็คนี่ไงครับ เราทำยังไงให้แบ็คขึ้นไปเติมให้ได้นะครับแบ็คพยายามเล่น ชิ่งกับเจอหลาดชิ่งกับกลางรุกแล้วกันนะผมจะพูดเป็นกลางรุกผมเพราะบางคนไม่มีเจอหลาดนะ ชิ่งกับกลางรับ แล้วก็ จ่ายคืนมาแล้วก็ไปชิ่งกับกลางรุกแล้วก็ กลางรุกอะรอให้มันวิ่งทะลุแล้วก็แทงแล้วก็เปิดแค่นั้นเองนี่ครับแบ็คก็จะหลุดแล้วสไตล์ที่ผมเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็รับดีนะครับแล้วมันก็อึดมันก็วิ่งลงมาช่วยตลอดนะครับมันไม่มีหมดหรอกแบ็คผมอะนะครับก็ยังไม่เคยเห็นตัวไหนหมดสักทีนะครับ ก็แบ็คผมก็ใช้เป็นตัวที่เปิดได้ นะครับเปิดดี เปิดบอลดีเกมรับดีเกมรับพอใช้ก็ได้ไม่ต้องดีเกมรุกดีนะครับแค่เกมรับพอใช้ก็พอเพราะสุดท้ายนะครับ การที่เขาจะยิงได้ไม่ได้อะมันก็อยู่ที่คู่กองหลังของเราว่ากองหลังของเราจะช่วยทำให้เขาเล่นง่ายขึ้นหรือยากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเกมรับกองหลังของผมก็จะใช้เป็น แคมเบลกับเบเคนบาวเออร์นะครับเพราะอะไร เพราะว่าแคมเบลเป็นสไตล์ The Destroyer นะครับเป็นสไตล์เกมรับจ๋าเลยก็คือแบบ รับดีอ่ะแข็งแกร่งอ่านเกมดีชนดีวิ่งก็พอได้นะครับแล้วก็เบเคนบาวเออร์จะเป็นบิวอัพนะครับก็จะเป็นตัวที่วิ่งดีขึ้นคือแบบ วิ่งเร็วไล่บอลได้นะครับ ก็ช่วยให้กับ เขาเรียกว่าช่วยให้กองหลังกองหน้าเขาเล่นยากกองหลังเราเล่นง่ายนะครับก็แคมเบลส่วนใหญ่เราจะเห็นนะว่าแคมเบลเขาไม่ค่อยขึ้น ไปรับสูงเท่าไหร่เขาจะรอดักเป็นตัวที่2นะครับก็คือแบบ ถ้ามึงหลุดมาแล้วต้องเจอแคมเบลเป็นตัวที่2อ่ะด่าน2ต้องเป็นแคมเบลอ่ะนะถ้าส่วนใหญ่นะเพราะบางตามันก็แบบแคมเบลมันมาจากทางด้านซ้ายแคมเบลมันก็ต้องขึ้นไปด้านซ้าย ก็ประมาณนี้นะครับตัวหนึ่งเร็วตัวหนึ่งรับดีนะครับก็ อย่าใช้สไตล์เดียวกันนะบางคนใช้บิวอัพ2ตัวอย่างฟันไดกับเดลิกนะครับก็สงสัยทำไมครับทำไม2ตัวนี้มันถึงเวลาอยู่ด้วยกันเพราะมันเป็นสไตล์เดียวกันครับมันก็เลยเพราะตัวหนึ่งก็เร็วตัวหนึ่งก็เร็วและตัวมันก็แบบประมาณว่ามันขึ้นไปรับสูงทั้งคู่อ่ะมันช่วยกันทั้งคู่มันก็เลยทำให้ เกมรับมันก็รั่วเพราะว่าโดนแทงโดนจ่ายทะลุง่ายนะครับ ก็คู่นี้ก็ Destroyer 1 แล้วก็ Build Up 1 นะครับ ผมใช้ประมาณนี้นะ แล้วก็กองหลังไปแล้วประตูนะครับประตูผมใช้เป็น ปีเตอร์เช็ค เกือบทุกนัดนะครับก็มีแบบ เคยไปลองเล่นตัวอื่นบ้างอะไรบ้างมันก็ ไม่สบายใจไม่อุ่นใจเท่าปีเตอร์เช็คนะครับ ผมเคยใช้คาซิยาสเคยใช้โอลิเวอร์คาน DKR โอบัก แล้วก็ เอนเดอร์สันแอลิสันอะไรพวกเนี้ย แอลิสันเอนเดอร์สันอะไรผมใช้หมดนะครับ สุดท้ายผมก็คิดว่า ประตูแม่งควรตัวใหญ่ตัวสูง นะครับ พอมันตัวสูงมันก็ทำให้เกมรับ เกมรับอะไรมันเซฟนะครับผมขออภัยนะครับผมพูดผิดพูดถูกผมด้นสดผมพูดสดนะผมไม่มีสคริปต์ก็คือแบบคิดเองพูดเองตามความคิดเลยตอนเนี้ย ประตูตัวสูงจะดีกว่าประตูตัวเตี้ยนะครับเพราะว่า สรีระเขายาวกว่านะครับมันก็เหมือนกับตัวจริงนั่นแหละ สูงกว่าได้เปรียบนะครับผม ทำไมถึงไม่ใช้คาซิยาสทำไมถึงไม่ใช้ประตูสไตล์ตัดบอล ปีเตอร์เช็คมันไม่ใช่ตัวที่ออกมาตัดบอลดีนะครับมันไม่ออกมาตัดเลยเพราะอะไร เพราะเวลาผมใช้ประตูที่ตัดบอลทีไรนะครับมันชอบวิ่งออกมาชนกองหลัง แล้วกองหลังก็เสียบอลให้เขายิงง่ายๆเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ชอบเลยผมไม่ชอบมากๆเลยแบบคาซิยาสอย่างเงี้ยเดกอา นอยเออร์อะไรพวกเนี้ยคือมันวิ่งออกมาแล้วมันก็เสียบอลน่ะมันตัดบอลบางทีมันออกมาตัดบอลแล้วมันก็เตะให้เขายิง มันน่าหงุดหงิดนะคือแบบเราเล่นมาเราตั้งใจเล่นมาดีๆแล้วประตูมันทำพลาดนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นปีเตอร์เช็คเพราะอะไร ปีเตอร์เช็คเหนียวนะครับจ่อตัวนี่แบบคือแบบยิงปีเตอร์เช็คยากถ้าไม่เล่นทางถ้าไม่ยิงฉลาดนะครับ ปีเตอร์เช็คเหนียว ส่วนเรื่องตัดบอลเราสามารถบังคับได้อยู่แล้วจริงไหมเราบังคับได้เราก็เลือกเขาเราก็เรียกเขาออกไปเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะแบบ ต้อง รอให้มัน ไอ้นี่เองนะครับเราก็เรียกออกมาแล้วก็ไปรับเอง มันดีด้วยนะครับแบบว่า รอบไหนเราคิดว่ากองหลังเราเก็บบอลได้เราก็ไม่ต้องเรียกออกมานะครับมันก็ช่วยให้เรา ปลอดภัยขึ้นจากการที่ประตูทำพลาดนะครับผม ต่อไปนะครับสำรองผมแทบไม่มีกลางรับเลยเห็นไหมครับเพราะว่ากลางรับผมไว้ใจได้กองหลังก็ ไม่มี มอร์ดินี่นี่มาเป็นในตัวแทนของ แบ็คนะครับมอร์ดินี่เอาไว้เล่นแบ็คกองกลางผมไม่เคยเปลี่ยนออกถ้าไม่โดนใบเหลืองใบแดงก็ไม่เคยเปลี่ยนออกนะครับ กองหน้านะครับกองหน้าผมอยากแนะนำทุกคนว่าควรจะมีตัวที่เป็น super sub สักตัวเลยครับ เพราะมันมีผลจริงๆนะผมรู้สึกว่า ฮาแลนด์อ่ะพอลงไปอ่ะ มันจะเป็นตัวที่ไม่เอ๋อเลยนะจากที่เป็น super sub ลงไปอ่ะมันจะทำให้นักเตะดู เล่นดูขยันขึ้นดูแข็งแกร่งขึ้นดูยิงแรงยิงดียิงคมขึ้นนี่ครับเพราะมันเป็นเพราะ skill super sub นะครับผมก็ใครคิดว่ามันไม่มีผลก็แล้วแต่แต่สำหรับผมผมคิดว่าแม่งมีผลมากๆนะครับ กองหน้าทดแทนตำแหน่งที่ขาดได้แล้วก็มี skill super sub นะครับโอ้โหกูพูดอะไรเนี่ยกลางรุกนี่ครับผมก็จะเล่นหลายสไตล์นะครับผมก็จะแบบอ่ะ ไม่ปั่นใช่ไหมเกมนี้ปั่นไม่ได้ผมก็จะเปลี่ยนตัวที่ยิงได้ลงไปตัวที่ป่วน ตัวที่ป่วนตัวที่เร็วตัวที่คล่องอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ซอนฮึงมินจะเป็นตัวที่ป่วนได้ดีนะครับเพราะมี skill แล้วก็คล่องตัวด้วยแล้วก็เร็วด้วย กุลิตยิงคมแข็งแกร่งก็เอาไปเปลี่ยนแบบนะก็เหมือนกับเปลี่ยนสไตล์อะจากสไตล์ปั่น ก็กลายเป็นสไตล์บุกแบบหน่วงหนักหน่วงเลยแบบคือชนเลยสไตล์ชนสไตล์ยิงคมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบตัวไหนก็เล่นได้ตามที่ชอบนะครับผมก็แบบแนะนำได้แค่นี้นะครับ กองกลางก็ไม่มีเห็นไหมครับไม่มีเลย <laughs> บางทีก็อาจจะเอาแบ็คแฮมไปเล่นถ้าเจอคนถ้าเกมไหนเจอแม่งโยนมากๆเรารำคาญใช่ไหมลงเอาแบ็คแฮมลงไปเล่นกลางรับแล้วก็โยนใส่มันแม่งคืนอ่ะแบ็คแฮมโยนยังไงก็หลุดนะครับ กองหลังไม่มีเลยนะครับวิงแบ็กก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวพวกนี้มันก็ฟิตอยู่แล้วมันเป็นฟอร์ม A นะครับมันก็เลย โคตรดีนะครับแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้นะครับผมแผนที่ผมใช้แล้วก็หน้าที่แต่ละตำแหน่งนะครับ สไตล์นะครับผมเล่นเป็นสวิตอะไรเอ่ย switch tactic ผมเล่นเป็นเกมรับนะครับเพราะว่า เกมรับที่ดีคือเกมรุกที่ดีนะครับทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับเรารุกเราบุกไม่ได้ แต่เราไม่เสียประตู มันก็ไม่แพ้นะครับผมจำไว้แค่นั้นพอ เกมรับต้องมาที่หนึ่งนะครับ แล้วพวกเซตนักเตะอะไรพวกนี้พี่เซตยังไงนะครับไม่ใช่อันนี้มันเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเบอร์เสื้อ เซตตำแหน่งนะครับเอ้ยอ๋อถูกแล้วหาเอ้ยตกใจ ผมก็ อันเนี้ยไอเรื่องเปิดอ่ะผมจะใช้ตัวที่ อยู่ฝั่งขวาเปิดเท้าซ้ายนะครับให้เปิดโค้งเข้าประตู มันจะเขาเรียกว่ามันจะมีโอกาสที่จะโฉบเข้ามาหม่งได้ดีกว่า แล้วส่วนใหญ่ผมเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ค่อยเปิดแล้วนะผมจะใช้เมสซี่อ่ะ จ่าย แล้วก็จ่ายคืนเมสซี่แล้วให้เมสซี่ปั่นเอาข้างนอกมันมีโอกาสเป็นประตูมากโคตรๆนะครับ ยิงจุดโทษยิงฟรีคิกอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวโหม่งผมจะให้วิเอล่าไปยืนอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงข้างหลังนี่ก็เอาเป็นกองหน้าก็ได้นะครับ มันตอเลสแล้วกันนะครับ ไปเฝ้า ประมาณนี้ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมจะเรียกเขาเอาเขามารับบอลแล้วก็ ปั่นซะมากกว่า ถ้าอยากตาไหนอยากเปิดก็เปิดตาไหนไม่อยากเปิดก็ไม่เปิดนะครับ แล้วแต่อารมณ์นะ เล่นเกมแล้วแต่อารมณ์ <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครที่คิดว่ามันโอเคก็ลองเอาไปเล่นตามดูได้นะครับ ใครที่คิดว่าไม่โอเคก็ ฟังไว้แค่เป็นความรู้เพิ่มเติมแค่นั้นพอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะ อย่าทิ้งกันไปไหนนะครับโอ้โหเป็นกำลังใจด้วยให้ผมทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะ 30,000 sub แล้วนะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย ลาไปก่อน สวัสดีครับ